อน
ครับ
ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันดีกว่าค่ะ
ได้เลย
ตอนนี้ร้อนมากเลย
ใช่หลายๆคนที่จะรู้แล้วว่าวิธีที่ทำให้โลกไม่ร้อนเนี่ยทำยังไงบ้างครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาอธิบายถ้าเกิดร้อนขึ้น1
ร้อน ครับใช่ ครับผม
2 3 องศาเนี่ยจะเกิด
อ่า
โอ้โห
อะไรขึ้น
ทีละองศาเลยแล้วกัน
ได้เลยได้ครับ
ใช่แล้วจ้ะ
เริ่มเลยนะคะเมื่อตอนนี้อุณหภูมิสูงขึ้นจากปกติอุณหภูมิปกติ1 องศาเกิดอะไรขึ้นคะ
เออ
นี่ปกตินี่ยังไม่ร้อนยังไม่ร้อนนี่ก็ร้อนแล้วนะ
1 องศา
สุดๆแล้วค่ะ
ยังไม่ร้อนก็ร้อนแล้วว่านพูดอะไร
ร้อนมาก
ยังไม่ร้อนก็ร้อน
ยังไม่ร้อนก็ร้อน
1 องศาว่าไงครับพี่ประชาครับ
ค่ะก็จริงๆอย่างที่บอกใช่ไหมว่า ปกติจะรู้กันหาวิธีแก้แต่
ครับ
ใช่ครับผม
ถ้าไม่แก้จะเกิดอะไรขึ้น ว่านคะช่วยเลิกยิ้มให้กล้องก่อนแป๊บหนึ่งได้ไหม คิดว่าตัวเองหล่อพูพอแล้วทำตัวอย่างนี้ได้เลยนะ
อ่า
เปล่าครับกลัวฟันจะไปเฉาะกล้องน้อง
อ๋อ โอเคโอเค
ได้อย่างเช่นองศาแรกองศาแรกเนี่ยค่ะมันจะแบบเกิดความหวั่นไหว
องศาแรก หวั่นไหว
เปลี่ยนแปลง
เปลี่ยนแปลง
ทางด้าน เรียกว่าธรรมชาติมันจะเริ่มเปลี่ยนไป
อ่า
โอ
ฤดูกาลมันก็จะเริ่มเปลี่ยนไป
ยังไง้ยังไง
เริ่ม
นี่อย่างเช่นเนี่ยตอนนี้นะคะหนาวอยู่2
ค่ะ
วัน
อ่า
อ๋อ
ร้อนอีกแล้ว
ถูก
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะแต่ว่า
นั่นสิครับ
เกิดอะไรฮะ
เนี่ยแปลว่าแสดงว่าโลกของเราเริ่มแปรปรวนจริงๆแล้ว
ฤดูมันเปลี่ยนไปเนาะ
อ่า ใช่ครับ
ฤดูมันเริ่มเปลี่ยนไปแล้วค่ะแล้วถ้าเป็นองศาที่2พอฤดูเปลี่ยนไปปุ๊บจากที่
ค่ะ
อ๋อ
เคยอุ่นก็หนาวจากที่เคยหนาวก็ร้อน
โอ้
อืม
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
น้ำแข็งที่มันเคยเย็นๆมันก็จะเริ่มละลาย
โอ้
อืม
ครับ
ที่อยู่บนขั้วโลก
เรียกว่าอยู่กันมาเป็นแสนปีจะเกาะกรีนแลนด์ปุ๊บจะละลายลงมาทันที
อ่ะ
อ่า
แล้วยังไง
และทีนี้บอกว่าบ้านเราอุ่นอยู่แล้วก็อุ่นดีนี่ก็ไม่เห็นมีอะไร
โอ้
เป็นยังไง
เออ
น้ำแข็งที่ละลายลงมาไม่ได้อยู่ไหนค่ะ
ถูกครับ
น้ำก็จะมาท่วมของประเทศของเรา
ใช่
โอ
นี่เอง
แล้ว
เป็นประเทศชายฝั่ง
้
น้ำท่วม
ถูก
ถูกครับ
นั่นเอง
น้ำท่วม
วันนี้พูดเหงือกติดฟันด้วย
ครับ
อันนี้คือ2 องศา
2 องศาผ่านไป
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วทีนี้ถ้าเกิดอุณหภูมิสูงขึ้น3องศาล่ะคะ
โอ้ 3 องศา
3 องศา
ทำยังไงล่ะทีเนี้ย
น่ากลัวมากครับ
ยัง
ทำไม
น่ากลัวมาก
ไงคะ
ครับยังไงครับ
ยังไงครับ
ป่าอเมซอนครับที่มันเคยเป็นป่าฝนที่มันเคยอุดมสมบูรณ์
โอ้
เป็นไง
ค่ะ
นะครับมันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงก็จะมีพายุ
โอ้
เกิดขึ้น
โอ้
อายุ
นะครับน้ำแข็งนะครับบนเทือกเขาแอลป์มันก็จะละลายลงมาท่วมโลกของเรานั่นเอง
ค่ะ โอ้ ค่ะ ค่ะ
ครับ
น้ำท่วมเลยว่า
โอ
น้ำท่วมกันเลยครับ
้
ครับ
ผมใช่
โอ้โห
นี่ 3 องศานี่ก็
โลกองศาที่สอง
นี่ 3 องศาเท่านั้น
น่ากลัวนะ
ใช่แล้ว
เอง
ใช่
แต่ 4
ถูก
ค่ะ
องศาครับพี่น้องครับ
เป็นไงครับเป็นไงบ้าง
เมื่อกี้แค่ป่าอเมซอน
ค่ะ
คราวนี้ความอุดมสมบูรณ์ครับทั่วทั้งโลกเนี่ย
โอ
ค่ะ
ไม่เหลือละ
้
ไม่เหลือ
ไม่เหลือเลย
ใช่แล้วก็
โอ้
เคยอ่านตอนนี้มีหนังเรื่องหนึ่งครับ 2012
เออ
ใช่
เออ
ผมไปดูมาแล้วผมคิดว่าถ้าเกิด4องศานี่คงเจอแบบนั้นเลย
โอ้โห
โอ้โห
เข้าลงแล้วเหรอ
เข้าแล้วเข้าแล้วเพิ่งเข้าเพิ่งเข้า
อะไรนะครับเข้าแล้วครับ
ไปชมมาแล้ว
เพิ่งเข้า
ก็คือครึ่งโลกเนี่ยเหมือนแบบจมอยู่ใต้บาดาลเลยครับไม่
ครับ
อ่า
คือมันจะเหลืออยู่แค่ครึ่งเดียวที่เป็นเกาะอะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆบอกคนบอกว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยอาจจะเกิดขึ้นไม่ได้แต่จริงๆมันเกิดขึ้นได้ใช่ไหม
อ่า
ใช่
คะ
เออ
มีความเป็นไปได้ครับแล้วก็
โอ้
สิ่งมีชีวิตเนี่ยผู้คนน่าจะเหลืออยู่แค่ 50%
ค่ะ โอ
โอ
ตรง้นี้เลยเนี่ยตรง้นี้เลย
อ่า
เหลือ 50
หายไปเลยครึ่งหนึ่ง
ค
ครับ
ใช่
รึ่งบนเวทีจะหายไป
ไม่
เหรอไม่ใช่เหรอ
คือครึ่งข้างบนเนี่ยหายไปหมด
ทั้งหมดเลยโอ้
ตายตาย
นะคะแล้ว
แล้วจะเกิดอะไรขึ้นอีก
ต่อไปล่ะคะตอนนี้น่ากลัวมากๆน้องๆคะกลัวไหมคะเนี่ย
ไม่กลัวเลย
ไม่กลัว
ไม่กลัวเลย
ยืนถ่ายรูปก็แบบไม่กลัว
ฉันถ่ายรูปอย่างเดียว ฉันจะถ่ายรูปอย่างเดียวฉันไม่กลัวตอนนี้
น้องบอกฉันไม่กลัวฉันมีกล้อง
ไม่เกี่ยว
องศาต่อไปครับ
อ่ะ ค่ะองศาที่5ค่ะ
ครับผมขนาด4องศาน่ากลัวขนาดนี้นะครับผมแต่ถ้าโลกเราเนี่ยร้อนขึ้นอีก5องศานะครับผม
ใช่แล้ว
ครับ
เอาแค่ง่ายๆก่อนดีกว่า
ยังไงคะ
สิ่งมีชีวิตบนโลกเนี่ยหายไปถึง 80% ครับ
โอ้
ก็คือข้างล่างเนี่ยหายหมดเหลือแต่ข้างบนเวทีครับผม
80% อ๋อ
อันนี้เปรียบเทียบ
5 องศา
ไม่อันนี้เปรียบเทียบให้ฟังเฉยๆแต่นอกจากนั้นนะครับผมทะเลทรายซาฮาราหรือว่าทะเลทรายโกบีเนี่ยซึ่งมีอยู่
โอ้ครับ
ค่ะ
ในโลกของเราอยู่แล้วเนี่ย
ค่ะ
จะขยายขึ้นใหญ่เป็นทวีปครับ
โอ้
โอ้โห
ใช่ซึ่งสิ่งมีชีวิตจะเหลือแค่ 80% เอง
น่ากลัวจริง
เออ 20%
สิ่งมีชีวิตเหลือ 20%
เหลือ 20% ไม่ใช่เหลือ 80%
ขอโทษ
อ่ะ 80%
หายไป
สลับ
ไม่เหลือแล้ว
กันใช่หาย
80
โอ้
ไป 80 เหลืออยู่ 20% นะ
20%
ครับ
นี่แสดงก็ตั้งใจฟังนะเนี่ย
อันนี้เป็นข้ออื่นข้อตัวเองไม่ใช่ในสคริปต์
เอาอย่างนี้ขอฟังแค่เพิ่มแค่6องศาพอนะคะ
ได้ครับ
6 องศา
อยากรู้ 6องศาจะเป็นยังไงคะ
ของสามเป็นไงถามพี่ปั๊มดิไหนเป็นไงครับ
6องศาเป็นไงครับปั๊มครับ
สำหรับองศาที่ 6 นะฮะนักวิทยาศาสตร์ไม่สามารถบอกได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับโลก
ครับ
โอ้
เรานะฮะ
อ๋อ
อาจจะไม่เหลือสิ่งมีชีวิตบนโลกเลยก็ได้นะ
อ๋อ
โอ้โห
ครับผม
อ๋อ
ไม่สามารถคาดเดาได้เลย
อย่างนี้นี่เอง
ไม่สามารถคาดเดา
ครับ
โอ้โหน่า
ได้เลย
เรียกได้ว่าโลกนี้จะกลายเป็นดาวเคราะห์เลยหรือเปล่าครับ
กลัวจริง ใช่ครับ
ฮะ
ใช่
เหมือนเป็นดาวเคราะห์ดวงหนึ่งที่แบบไม่มีสิ่งมีชีวิตเหลืออยู่เลย
ถูกต้อง
ใช่ น่ากลัวมากเอาอย่างนี้ดีกว่าเพื่อนๆน้องๆคะทราบไปแล้วใช่ไหมคะเมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้น
ใช่แล้ว
ครับ
ทีนี้ถ้าเราไม่อยากให้เหตุการณ์ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นกับเราโดยเร็วเราสามารถจะมีวิธีการยังไงบ้างคะ
ใส่เสื้อผ้าน้อยชิ้นฮะ
ง่ายๆนะ
โอ้
เฮ้ย
ย
ใส่
ไม่ใช่
หมวกกับรองเท้าแตะเหรอครับ
ฮะ
สองชิ้นมา
อ๋อสองชิ้น
สองชิ้นชิ้น
มันมีตั้งหลายวิธีที่ไม่อนาจารนะ
อ๋อครับโอเค
เช่นแบบว่าเราไปซื้อของใช่ไหมครับแล้วก็
ครับ
ค่ะ
พกถุงผ้าง่ายๆติดที่บ้านไปใช่ไหม
โอ้ ใช่
อ๋อ
แล้วก็ซื้อของไม่ต้องใช้ถุงพลาสติกเพราะว่าถุงพลาสติกเนี่ยมันย่อยสลายยาก
ค่ะ
ถูกต้องครับ
ใช่แบบนี้
ฮะ
ตอนนี้สำหรับพวกเรานะครับสิ่งที่ทำให้หายร้อนได้ดีที่สุดเนี่ย
คือ
ปิดเถอะครับสปอตไลท์เนี่ยครับร้อนมากๆเลยฮะ
จริงฮะ
คือถ้าปิดแล้วก็มองไม่เห็นหน้าพวกเรานะครับผมคงไม่ได้ครับบ้าน
ล้อเล่นล้อเล่นนะครับก็ใช้
ค่ะ
น้ำไฟอย่างประหยัดละกัน
ค่ะ
ใช่แล้ว
นะครับ
ใช่
ครับ
อะไรอย่างนั้นแล้วก็ไปไหนมาไหนเนี่ยพยายามใช้รถที่ไม่ใช่รถส่วนตัวอะไรอย่างนี้ใช้รถ
เราเรียกว่า
ขยะขยะ
ให้ไปกันเยอะ
ใช่รถเมล์รถประจำทาง
ใช่แล้ว
ๆ
อะไรอย่างนี้จะดี
ถ้าจะต้องใช้ก็พาเพื่อนไปด้วยถ้าไปต่าง
ขยะ
ถูกครับ
จังหวัด
ได้เลยฮะ
ผม
ใช่
ใช่แล้วนะคะ
ค่ะ
ค่ะก็ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะน้องๆที่ ทราบแล้ววิธีการเนี่ยทำยังไงอยากให้กลับบ้านไปทำด้วยนะคะแล้วก็
ครับ
จ้ะ
สามารถที่จะช่วยกันได้ก็ช่วยกันละกันนะคะเรื่องของโลกร้อนค่ะยังไงในช่วงนี้ค่ะขอให้
ใช่แล้ว
AF นะคะไปพักสักครู่หนึ่งก่อนนะคะเดี๋ยวกลับมาพบกับคอนเสิร์ตของพวกเขาค่ะขอเสียงปรบมือ AF ด้วยค่ะ
เดี๋ยวเจอกันนะเดี๋ยว
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
กลับมา
สวัสดีครับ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 
ขอบคุณ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
โอเค ใจเย็นๆนะจ๊ะ อันนี้เขาเรียกแค่ว่า